สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานพันล้านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาจองตั๋วเครื่องบินนะครับให้กับคุณแม่นะครับ ซึ่งจะจองผ่านเว็บพันล้านนี่แหละนะครับ มีวิธีการยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะต้องไปที่เว็บ อินดีมก่อนนะครับ อินดีมอินเตอร์นะครับ แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบของเราให้เรียบร้อยนะครับ พอเราเข้าสู่ระบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่สามขีดซ้ายมือบนครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาเลยครับ ตรงแอปเนาะมันจะมีคำว่าพันล้านนะครับ กดไปที่พันล้านครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่แดชบอร์ดได้เลยนะครับ มันจะเด้งมาที่เว็บพันล้านโดยทำการเข้าสู่ระบบให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูยังไงว่าเราเข้าสู่ระบบหรือยัง ดูดูที่ซ้ายมือบนนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปนะครับ ของบางคนอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นรูป อ่ารูปตัวเองนะ อาจจะขึ้นเป็นรูปอ่ารูปรูปคนนะครับ รูปตัวละครคนนะครับ เราลองกดเช็คไปดูก็ได้นะครับ กดไปที่รูปคนซ้ายมือบนครับ ถ้าเราเห็นเป็นชื่อเรานะครับ เห็นเป็นโปรไฟล์เนี่ย แสดงว่าเราเข้าสู่ระบบของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการสั่งซื้อหรือว่าช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ถ้าของใครที่ยังขึ้นให้เข้าสู่ระบบนะครับ เราก็ทำการเข้าสู่ระบบของเราให้เรียบร้อยโดยใช้ รหัสสมาชิกกับรหัสผ่านเดียวกันนะครับ กับ อินดีม อินเตอร์ เลยนะครับ ต่อไปเนาะวิธีการสั่งซื้อนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมจะทำการสั่งซื้อผ่าน Shopee นะครับทำการจองตั๋วเครื่องบินผ่าน Shopee นะฮะ ก็กดไปที่ Shopee เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Affiliate ที่เป็น partner เรามีเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ใครชอบเนาะ จริงๆแล้วตัวที่คล้ายกันเนี่ยก็จะเป็น Lazada กับ Shopee อันนี้ก็อยู่ที่พวกเราชอบเลยนะครับ อันนี้ของผมเป็นเรียกว่าเป็นลูกค้าประจำของ Shopee แล้วกันนะครับ ผมก็กดไปที่ Shopee ครับ แล้วก็กดไปที่ Shop เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะกดเข้าไปนะครับ เราเลื่อนลงมาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับว่ามันมีโปรอะไรบ้างช่วงนี้นะครับอ่ามีโปรส่วนลดอะไร มีโค้ดอะไรเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นมาครับ แล้วก็กดช็อปเลยปึ๊บนะฮะ มันจะก็จะทำการเด้งเข้ามาที่แอป Shopee เลย นะครับ ซึ่งเป็นแอป Shopee ปกตินี่แหละนะครับเนาะใครเคยช็อปยังไง มีโปรอะไรใน Shopee เราก็ได้รับโปรที่ Shopee ด้วย ถ้ามีโปรจากพันล้าน เราก็ได้รับโปรจากพันล้านด้วยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการจองตั๋วเครื่องบินนะครับไปเราต้องกดไปที่ e-service นะครับ รูปโทรศัพท์สีเขียวๆตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะ วิธีการไม่ว่าจะเป็นการเช่ารถนะครับ การ ซื้อคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจองตั๋วหนังก็ได้ จองตั๋วรถก็ได้ จองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรมก็คือมีหมดเลย ซึ่งผมลองเช็คราคาแล้วนะครับ ราคาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ราคาถูกเลยแหละนะครับเนาะก็เป็นโปรของเขาครับ จ่ายบิลมือถือจ่ายค่าทางด่วนก็คือจ่ายสามารถจ่ายตรงนี้เลย ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ เนาะโอเคนะครับ ในวันนี้ผมจะสาธิตวิธีการจองตั๋วเครื่องบินนะครับ ก็จะเป็น จิ้มไปที่จองตั๋วเครื่องบินเลย เสร็จแล้วเขาก็จะให้เลือกครับว่าเราจะจองจากไหนไปไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะจองจากอุดรนะครับ มาที่ดอนเมืองนะครับ ก็ไปกลับเลยนะครับ ไปกลับเราก็เลือกวันไปวันกลับหรือว่าจะจองขาเดียวก็แล้วแต่นะครับในที่นี้ก็คือจะจองวันที่สิบห้ากับวันที่ยี่สิบนะครับ เด็กหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้นหาเลย ปึ๊บ นะฮะเราก็เลือกเวลาได้เลยครับ เลือกเวลาได้เลย ก็ตรงนี้ก็คือจะมาเที่ยงนะฮะมาเที่ยง เที่ยงสิบนาทีปึ๊บนะฮะแล้วก็เลือกขากลับ นะจริงๆก็เหมือนกับจองตั๋วเครื่องบินทั่วไปเลยใช่ไหมฮะ ขากลับก็ สิบโมงครึ่งนะครับปึ๊บนะฮะก็จะขึ้นรายละเอียดมานะครับ ก็คืออ่าว่าเราจองกี่โมงกี่โมงใช้เวลาเดินทางกี่โมงนะครับ สามารถกดดูรายละเอียดได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปที่รายละเอียดการติดต่อครับ ตรงนี้นะครับให้เราใส่ข้อมูลผู้จองก็คือข้อมูลของเรานะครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดบันทึกนะครับ อ่าเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือใส่รายละเอียดผู้โดยสารครับ อ่าก็จิ้มไปใส่ทีละคนเลย เมื่อเราใส่ข้อมูลของผู้เดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีให้ซื้อสัมภาระเพิ่มนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เมื่อเราเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ กดชำระเงินนะครับ แล้วก็ยืนยันได้เลย เอาละครับ เมื่อเราทำการ กดชำระเงินแล้วมันจะเด้งมาที่หน้าชำระเงินนะครับ ว่าเราจะเลือกชำระเงินผ่านช่องทางไหนนะครับ มีโค้ดหรือเปล่าใช้ point หรือเปล่านะครับ ก็ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเลือกวิธีการชำระเงิน อันนี้อยู่ที่เรานะ ครับ เมื่อเราเลือกช่องทางการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดไปที่ชำระเงินตอนนี้เลย แล้วก็ชำระครับ อ่าเมื่อขึ้นว่าชำระเงินเสร็จสิ้นแล้วเราก็กดตกลงครับ แล้วก็ไปดูที่ รายละเอียดคำสั่งซื้อครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ตั๋วเครื่องบินที่เราสั่งนะครับ ส่วนตั๋วอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็รอดำเนินการสักครู่นะครับ ก็จะสามารถเช็คได้ทั้งในหน้าแอปเอง แล้วก็หน้าอีเมลด้วยนะครับ สำหรับการจองตั๋วเครื่องบินผ่านเว็บพันล้านนะครับ ก็จบลงแต่เพียง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ